สวัสดีครับนักขุดโบลัสทุกท่านนะครับ อี พี นี้ผมจะมาสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Odin นะครับผม มาเพื่อใช้ในการแฟลชรอมของ samsung รุ่นต่างๆ samsung ทุกรุ่นนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดไฟล์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้สองไฟล์ออกมาประมาณนี้นะครับผม ไฟล์แรกก็จะเป็น samsung driver นะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับผม ถ้าเราไม่ลงตัวนี้ มือถือเราจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรม Odin ได้นะครับผม โปรแกรมที่สองเป็นโปรแกรม Odin นั่นเองนะครับผม สามารถแตกไฟล์ออกมาได้เลยนะครับผม แตกไฟล์ออกมารอก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านใดที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถลองเชื่อมต่อดูนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อได้ไหมนะครับ เปิดโปรแกรม Odin ขึ้นมานะครับผมโอเคครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ให้เรามาดูที่มือถือนะครับ ให้เรากดลดเสียงแช่ไว้นะครับ กดปุ่มลดเสียงนะ แช่ไว้ แล้วก็ปุ่มโฮมนะครับ แช่ไว้เช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ปุ่มเปิดปิดนะครับผมโอเคครับ ต่อไปให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ นี่เป็นหน้าตาดาวน์โหลดโหมดนะครับ ที่เราต้องไปเชื่อมต่อกับโปรแกรม Odin นะครับ ก็คือเดี๋ยวลองเชื่อมต่อดูครับ ถ้า ถ้าเชื่อมต่อ driver อะไรของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ มันจะเจอ มันเจอเครื่องในโปรแกรม Odin นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ให้เราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะ เนี่ยครับ มันจะมี driver คอมเข้ามานะครับ เป็นคอมสามนะครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าไม่ ไม่มีอะไรขึ้นมาตรงนี้แสดงว่า driver ของเราอะไร คอมพิวเตอร์เรายัง ยังไม่ ยังไม่ครบสมบูรณ์นะครับ ให้เราไปติดตั้ง driver ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม ก็ อี พี นี้มาสั้นๆนะครับผม เดี๋ยว อี พี ถัดไปผมจะมาสอนเกี่ยวกับการลงรอมนะครับผมของ samsung นะครับ รอม samsung ที่ ที่เป็นรอม สามสิบสอง บิตนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นรอม หกสิบสี่ บิตนะครับผม ขอบคุณครับ